เรียกกันว่าเป็นตลาดแดงเดือดที่เลือดสาดอย่างตลาดเสื้อผ้าผู้หญิงที่อย่าเรียกว่ามีตัวเลือกเยอะเลยค่ะ เราต้องเรียกมันว่าคู่แข่งท่วมตลาดค่ะ แถมมีตลาดจีนที่พร้อมอะไรคะก๊อปปี้ทันทีทันใดถ้าตัวไหนฮิต แถมให้ด้วยการตัดราคาเอาแบบตายกันไปข้างหนึ่งเลยค่ะ แต่ก็มีแบรนด์หนึ่งค่ะ ที่เป็นแบรนด์ของคนรุ่นใหม่ที่ยังคงอยู่ได้ค่ะ
พี่แอนณัฐมนเป็นแบรนด์ strategist ที่มีประสบการณ์สร้างสรรค์และดูแลแบรนด์ชั้นนำมานานกว่า ยี่สิบ ปี รวมทั้งมีคลาสสอนเรื่องแบรนด์ทั้งแบบส่วนตัวและองค์กร
เพราะการสร้างแบรนด์ที่มีตัวตนของตัวเองค่ะ โดยมีแนวทางการสร้างตัวตนที่เรียกว่าชัดเจน และทำอย่างสม่ำเสมอตามกลยุทธ์แบรนด์ที่วางไว้ พอมารวมกับกลยุทธ์ทางการตลาดที่เรียกว่ามีแรงส่งดีดให้ธุรกิจเดินหน้าต่อไป แม้จะต้องผ่านช่วงวิกฤตอย่างโควิดนะคะ อย่างแบรนด์ GENTLEWOMAN แบรนด์ที่ถูกสร้างมาดีอย่าง GENTLEWOMAN แบรนด์แฟชั่นรุ่นใหม่ที่สามารถฝ่าตลาดแดงเดือดเลือดสาดค่ะ มายืนเด่นเป็นสง่าได้ในวันนี้ สวัสดีค่ะ นี่คือ ห้าสองเจ็ด Talk โดยพี่แอนค่ะ พบกันอีกครั้ง วันนี้พี่แอนต้องขอฝากช่องรายการ ห้าสองเจ็ด Talk นี้ไว้ด้วยนะคะ ก็ขอแนะนำรายการนี้สักนิดค่ะ สำหรับบางท่านที่เพิ่งมาเจอเราค่ะ ช่อง ห้าสองเจ็ด Talk จะเป็นรายการไขปริศนาเรื่องแบรนด์ค่ะ ทั้งเรื่องที่เข้าใจผิดค่ะ ให้เข้าใจถูก และการสร้างแบรนด์ลืมรู้จักการสร้างแบรนด์อย่างจริงจังค่ะ โดยการเอาวิชาการมาผสมผสานกับตัวอย่างเคสจริงแบรนด์จริงค่ะ ในคลิปค่ะจะเป็นการสรุปเนื้อหาที่ไม่ต้องใช้เวลามาก ก่อนจะเข้าเรื่องค่ะ ฝากสนับสนุนช่องเราด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้พี่แอนกับทีมงานทำช่อง ห้าสองเจ็ด Talk ด้วยนะคะวันนี้ค่ะ ถ้าเราไปเดินตามห้าง เราจะเห็นคนถือกระเป๋าผ้าหาสีขาวครีม หรือเรียกกระเป๋าผ้าแบบนี้ว่า Tote bag ค่ะ ที่มีตัวอักษรเขียนว่า GENTLEWOMAN สีดำถือกันเกลื่อนเลยค่ะ จนช่วงหนึ่งพี่แอนนะคะยังเข้าใจว่าคำว่า GENTLEWOMAN ค่ะ เป็นคำติดเทรนด์อะไรสักอย่าง ด้วยความเรียบง่ายค่ะ ใช้งานได้จริง แถมเป็นราคาที่ยังไงคะ ไม่ต้องเอื้อมค่ะ ก็ถึงทำให้แบรนด์ GENTLEWOMAN เป็นแบรนด์ที่ยืนหนึ่งแถมน่าจะอยู่ในแถวหน้าที่เป็นตัวแทนแบรนด์แฟชั่นของยุคนี้ก็ว่าได้ ในยุคที่แบรนด์แฟชั่นเกิดขึ้นมากมายค่ะ เรียกกันว่าเป็นตลาดแดงเดือดที่เลือดสาดค่ะ อย่างตลาดเสื้อผ้าผู้หญิง ที่อย่าเรียกว่ามีตัวเลือกเยอะค่ะ เราต้องเรียกมันว่าคู่แข่งท่วมตลาดค่ะ แถมมีใครคะ ตลาดจีนค่ะ ที่พร้อมจะก๊อปปี้ตัวไหนดังตัวไหนเด็ดทันทีค่ะ แถมให้ด้วยการตัดราคาเลยค่ะ เอาแบบตายกันไปข้างหนึ่งแต่ก็มีแบรนด์หนึ่งค่ะที่เป็นแบรนด์ของคนรุ่นใหม่ที่ยังคงอยู่ค่ะ การสร้างแบรนด์ที่โดดเด่นและประสบความสำเร็จไม่ใช่เรื่องง่ายค่ะ ต้องเรียกว่ายากมากจริงๆค่ะ แต่ GENTLEWOMAN ค่ะ กลับฝ่าวิกฤตทั้งเรื่องคู่แข่งโควิดค่ะ หรือปัญหาเศรษฐกิจค่ะ ที่หลายๆร้านเรียกว่าปิดตัวลง แต่ GENTLEWOMAN ค่ะ กลับปลุกแบรนด์ขึ้นมาให้เกิดเป็นกระแสและเรียกยอดขายกลับคืนมาค่ะ ได้อย่างสง่างาม มาดูกันว่าเขาทำยังไงให้แบรนด์ติดตลาด ไม่ใช่แค่คนไทยนะคะ แต่แม้กระทั่งนักท่องเที่ยวต่างประเทศค่ะ ยังต้องแห่มา pre-order แล้วหิ้วกลับไปขายก็มีนะคะ ที่มาของแบรนด์ GENTLEWOMAN ก่อนจะเล่าความเป็นมาของแบรนด์ค่ะ บอกกันว่าเป็นแบรนด์ที่หลายคนคิดว่าเป็นแบรนด์กระเป๋าผ้าเฉยๆค่ะ แต่ที่จริงแล้วค่ะ GENTLEWOMAN ค่ะ ขายเสื้อผ้าเป็นจุดเริ่มต้น และเขามีการออกคอลเลคชันทุกวันศุกร์ค่ะ โอ้ ได้ยินไม่ผิดค่ะ ออกทุกวันศุกร์จริงๆ ไม่ได้ตาม season เหมือนแบรนด์แฟชั่นอื่นๆค่ะ ที่แบรนด์มีความคล่องตัวในการออกสินค้าได้เร็วขนาดนี้ค่ะ นั่นก็เพราะอะไรรู้ไหมคะ ผู้ก่อตั้งหรือ ซี อี โอ คือคุณระยา วรรณพินโยนะคะ หรือคุณแพง มีประสบการณ์กับการทำแบรนด์ด้านแฟชั่นมาก่อน อย่างร้านที่เป็น multi-brand store ค่ะ ชื่อแบรนด์ว่าน่าอ่านว่า Camp นะคะ ซี เอ เอ็ม พี ที่รวมร้านขายเสื้อผ้าแฟชั่นขึ้นมาอยู่ในช็อปช็อปเดียวค่ะ ทำให้เธอรู้ว่าพฤติกรรมของคนซื้อส่วนใหญ่แล้วค่ะ ก็จะชอบลองเสื้อผ้าที่อยู่ในร้านอยู่ดีค่ะ และมีแนวโน้มที่จะซื้อซ้ำเรื่อยๆค่ะ บวกกับคุณแพงค่ะ ขับเคลื่อนการออกแบบสินค้าใหม่ๆ ด้วยการดู Data หลังบ้านค่ะ มาประกอบทำให้การออกคอลเลคชันของ GENTLEWOMAN ค่ะ เป็นไปอย่างรวดเร็วค่ะ และมีสินค้าให้เลือกชมได้ไม่เบื่อเลยค่ะ คุณแพงและหุ้นส่วนค่ะได้ร่วมกันก่อตั้งแบรนด์ GENTLEWOMAN ค่ะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ โดยโอกาสที่มองเห็นว่า ตอนนั้นนะคะในตลาดเสื้อผ้าของไทยสำหรับผู้หญิงค่ะ ยังพอมีช่องว่างอยู่ ไม่ทราบว่าแกเห็นได้ยังไงด้วยนะคะ ด้วยเรื่องไซส์ค่ะที่ขนาดเล็กที่หายากค่ะ และดีไซน์ที่เหมาะสมกับสภาพอากาศของไทยค่ะ คุณแพงจึงเริ่มต้นสร้างแบรนด์เพื่อเสริมสร้างความมั่นใจให้แก่ผู้หญิงวัยทำงานค่ะ ผ่านการออกแบบเสื้อผ้าที่มีความหลากหลาย และเข้ากับไลฟ์สไตล์ค่ะ และด้วยแนวคิดหลักของแบรนด์ที่สะท้อนออกมาว่า อยากให้แฟชั่นของ GENTLEWOMAN ค่ะ ดูอ่อนโยนค่ะ และเข้มแข็งได้ ตามชื่อเลยค่ะ ในเวลาเดียวกัน ทำให้การออกแบบเสื้อผ้าค่ะ ไปสู่ความเรียบง่าย ที่แอบซ่อนลูกเล่นค่ะ อย่างมีสไตล์ มองแล้วแฟชั่นของเขาค่ะ จะให้ลุคที่ดูเป็นยังไงคะ Simple ค่ะ ที่ยังแฝงความชิคอยู่ ถ้าได้ใส่แล้วก็สามารถใช้ได้ในหลายโอกาส ตั้งแต่อะไรคะ ใส่ไปทำงาน ใส่อยู่บ้าน หรือแต่งตัวออกไปเที่ยวก็แมทช์ได้หมดเลยค่ะ จุดพีคที่ทำให้แบรนด์เป็นที่รู้จักแบบก้าวกระโดดค่ะ และอย่างที่บอกไปตอนต้นค่ะว่าแบรนด์มาก่อนช่วงโควิดแค่เพียงปีเดียวค่ะ ก็เจอปัญหาสาขาที่เปิดตัวต้องหยุดชะงักค่ะ เพราะห้างสรรพสินค้าเราไม่สามารถเปิดให้บริการได้ ดังนั้นการปรับเปลี่ยนกลยุทธ์จึงเริ่มขึ้นค่ะ จากสมัยแรกๆที่ยังไม่ออกเสื้อผ้าทีแบบปัจจุบัน คุณแพงก็เปลี่ยนแผนใหม่เลยค่ะ มันเน้นการขายออนไลน์ค่ะ และออกคอลเลคชัน ใหม่ๆค่ะ เพื่อกระตุ้นกับความต้องการที่ลูกค้าไม่สามารถออกไปช้อปปิ้งเองได้ค่ะ ให้หันมาสนใจเสื้อผ้าของแบรนด์ที่มีให้เลือกหลากหลายค่ะ เป็นการขยายโอกาสที่จะดึงดูดลูกค้าได้มากขึ้นในช่วงโควิดค่ะ จนกระทั่งค่ะไปมีสินค้ารุ่นหนึ่งค่ะ ที่ตกคนเข้ามาได้เรียกว่าท่วมท้นกับเจ้ากระเป๋าผ้าใบใหญ่ GENTLEWOMAN Canvas Tote นะคะ ที่ตอนแรกใครเห็นก็คิดว่า เอ้ย เป็นการสกรีนลายด้วย keyword เท่ๆ แต่ที่จริงแล้วค่ะ นี่คือชื่อของแบรนด์ค่ะ กระเป๋า GENTLEWOMAN Canvas Tote ค่ะ กลายเป็นสินค้าขายดีที่เรียกว่าได้รับความนิยมอย่างมากมายถล่มทลาย ในตอนที่เกิดโควิดค่ะ โดยเฉพาะเมื่อหลายแบรนด์หยุดลงทุนค่ะ ในขณะที่ตลาดกำลังชะลอตัว แต่ GENTLEWOMAN ค่ะ ไม่ทำอย่างนั้นค่ะ ใช้โอกาสนี้ในการสร้างการรับรู้แบรนด์อย่างเรียกว่าต่อเนื่อง มีเสื้อใหม่ๆออกตลอดค่ะ และกระเป๋าด้วยกระเป๋านี้ค่ะกลายเป็นไอเทมที่ทุกคนต้องมีค่ะ เพราะดีไซน์ที่เข้าตาและใช้กับไลฟ์สไตล์ได้จริงค่ะ รวมถึงคุณภาพสินค้าที่ดูคุ้มค่าทำให้ยอดขายของแบรนด์เรียกว่าพุ่งขึ้นสูงอย่างรวดเร็วค่ะ แม้ว่าจะเป็นช่วงที่หน้าร้านไม่สามารถเปิดขายได้ค่ะ และเมื่อโควิดซาตัวลงค่ะ ทางแบรนด์ก็มีการเปิดอะไรคะ Flagship Store ขึ้นอีกครั้งค่ะในปี สองพันยี่สิบสอง แห่งแรกเลยค่ะที่สยามสแควร์ค่ะ สยามสแควร์เป็นอะไรคะ เป็น location ใจกลางเมืองและเป็นทำเลทองของเหล่า fashionista ค่ะ ที่ทุกคนมาเพื่ออะไรคะ มาช้อปปิ้งและ hang out กัน ส่งผลให้เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายแบบจังๆเลยค่ะ เพิ่มการรับรู้แบรนด์ในตลาดได้ดีมากอีกด้วยค่ะ มาดูปัจจัยที่ทำให้แบรนด์ประสบความสำเร็จกันดีกว่าค่ะ ทีนี้ค่ะเรามาวิเคราะห์ในมุมของการสร้างแบรนด์กันค่ะทำไมแบรนด์ GENTLEWOMAN ถึงดังค่ะ และยอดขายยังสูงขึ้นเรื่อยๆ จากการวิเคราะห์ค่ะ น่าจะมาจาก สี่ ปัจจัยนี้ค่ะ ที่แบรนด์ทำได้ดีมาก มาเริ่มที่อะไรรู้ไหมคะ หนึ่งค่ะ คือการสร้างภาพลักษณ์ที่เข้าถึงได้ สะดุดอย่างแรกเลยค่ะ ชื่อของแบรนด์ก่อนเลยค่ะ ชื่อ GENTLEWOMAN ค่ะ มันสามารถสื่อสารภาพลักษณ์ของผู้หญิงแบรนด์นี้ได้แบบอย่างดีทีเดียวค่ะ พอเราฟังแล้วจะรู้สึกแตกต่างกับภาพจำหรือ stereotype ของผู้หญิงแบบเดิมๆ ว่าเป็นผู้หญิงที่ต้องเรียบร้อยต้องอ่อนหวาน หรือมีความเป็น feminine อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่กับแบรนด์นี้ไม่ใช่ค่ะ ด้วยการออกแบบภาพลักษณ์ผ่านเสื้อผ้าของแบรนด์ค่ะ จากคอนเซปต์อะไรคะ empowering woman ค่ะ ที่มุ่งเน้นการเสริมสร้างความมั่นใจให้แก่ผู้หญิงวัยทำงานได้ รู้สึกว่าพวกเขาค่ะสามารถเป็นตัวของตัวเองได้เต็มที่เมื่อได้สวมใส่ค่ะ GENTLEWOMAN เราเป็นคนที่เข้มแข็งก็ได้ อ่อนหวานก็ดีค่ะ แบบที่เราอยากจะเป็นค่ะ ด้วยดีไซน์ของผลิตภัณฑ์ที่เรียบแต่ทรงพลัง และใช้วัสดุคุณภาพสูง ในราคาที่เข้าถึงได้ค่ะ สองค่ะ การปรับตัวให้เข้ากับ ทุกสถานการณ์ที่ผ่านมานะคะ ข้อนี้ใช่ว่าจะทำได้ง่ายๆค่ะ เพราะต่อให้ปรับแล้วยังต้องรอดูอีกว่ากลยุทธ์ที่ทำต่อไปจะทำต่อไปได้ไหม มาถูกทางแล้วหรือเปล่า เจ้าของกิจการจะต้องนั่งเรียกว่าฟังและสังเกตความต้องการของกลุ่มเป้าหมายและทิศทางของตลาด พร้อมที่จะปรับตัวค่ะสำหรับแบรนด์นี้มีความสามารถในการปรับตัวตามแนวโน้มแฟชั่นค่ะ และความต้องการของลูกค้าได้เรียกว่าได้อย่างดีมาก โดยเฉพาะการออกแบบเสื้อผ้าที่เหมาะกับผู้หญิงวัยทำงาน รวมถึงค่ะ การนำเสนอคอลเลคชันใหม่ๆอย่างต่อเนื่อง ซึ่งช่วยรักษาความสดใหม่ ความน่าตื่นเต้นค่ะ และน่าดึงดูดได้อยู่เสมอค่ะ ข้อสามแล้วค่ะ การใช้ Data ขับเคลื่อนได้ตรงจุดค่ะ นอกจากจะปรับตัวตามสถานการณ์ตลาดได้ดีแล้วนะคะ แบรนด์มีการลงทุนในระบบหลังบ้านค่ะ และข้อมูลเพื่อใช้เป็น guideline ค่ะ และจาก Data ของระบบหลังบ้านที่คุณแพงใช้ค่ะ ทำให้เธอสามารถตัดสินใจเลือกออกแบบสินค้า และวางแผนช่วยให้การตลาดของแบรนด์ เติบโตได้อย่างต่อเนื่อง และอะไรรู้ไหมคะ และเข้าใจกลุ่มเป้าหมายมากขึ้นค่ะ และข้อสุดท้ายค่ะ ข้อที่สี่ เข้าใจสิ่งที่ลูกค้าค้นหาค่ะ อันนี้ก็ไปเชื่อมต่อกับ passion ของคุณแพงด้วยส่วนหนึ่งนะคะ จากที่คุณแพงเห็นโอกาสว่าตลาดเสื้อผ้าผู้หญิงไซส์เล็ก ที่ใส่สบายๆค่ะ ใส่และสวยได้ยากค่ะ เขาเลยสร้างแบรนด์นี้ขึ้นมาค่ะ แต่พอสร้างแบรนด์มาแล้วทำไปได้สักพัก ก็เห็นว่ามีคนนิยมมาซื้อกระเป๋ากันเรียกว่ามากเช่นกันค่ะ เพราะด้วยดีไซน์และคุณภาพที่คุ้มกับราคาทำให้การออกแบบสินค้าใหม่ๆของแบรนด์ค่ะ มาจากความเข้าใจความต้องการของลูกค้าอย่างลึกซึ้งค่ะ นี่เลยเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมถึงมีการออกแบบทั้งเสื้อผ้ารวมทั้ง ขยายไปยังกระเป๋าที่มีให้เลือกเรียกว่าหลากหลาย มีแบบใหม่ๆอย่างต่อเนื่องทำให้ธุรกิจของเขาก็ยังรันต่อไปได้และยังมีคนมาอุดหนุนอยู่เสมอค่ะ เพราะเสื้อผ้ากระเป๋าและผลิตภัณฑ์แฟชั่นอื่นๆที่หลากหลายค่ะ ทั้งสไตล์ทั้งขนาดและโอกาสที่ได้ใช้งานจริงๆค่ะ ไม่จำกัดอยู่เพียงกลุ่มเป้าหมายเดียวค่ะ GENTLEWOMAN ค่ะทำให้ผลิตภัณฑ์ของแบรนด์ค่ะ สามารถตอบสนองความต้องการของผู้หญิงเรียกว่าได้หลากหลายกลุ่ม ทั้งวัยทำงานที่เป็นคนรุ่นใหม่ค่ะ ซึ่งเรียกว่าเป็นกลุ่มหลักค่ะ ยังขยายไปยังกลุ่มเด็กวัยรุ่นค่ะ ที่สนใจกระเป๋าไว้ใช้ในไปเรียนใช่ไหมคะหรือไปเที่ยวและข้ามไปยังสาวๆต่างประเทศ ที่ถูกอกถูกใจกับผลิตภัณฑ์ของแบรนด์ค่ะ รวมทั้งอะไรคะชื่อ GENTLEWOMAN ค่ะ ที่ส่งเสริมความเป็นตัวตนของแบรนด์อย่างเด่นชัดค่ะ และนี่คือก้าวแรกที่เรียกว่ามั่นคงมากของแบรนด์ GENTLEWOMAN ค่ะ ที่สามารถทำไงรู้ไหมคะ ตอกเสาเข็มการมีตัวตนของแบรนด์ค่ะ โดยมีแนวทางการสร้างตัวตนที่เรียกว่าชัดเจน และทำอย่างสม่ำเสมอ ตามกลยุทธ์แบรนด์ที่วางไว้ค่ะพอมารวมกับกลยุทธ์ทางการตลาดที่เรียกว่ามีแรงส่งดีดให้ธุรกิจเดินหน้าต่อไป แม้จะต้องผ่านช่วงวิกฤตอย่างโควิด ก็พร้อมที่จะเติบโตอย่างยั่งยืนค่ะสำหรับใครค่ะที่สนใจเรื่องแบรนด์และอยากรู้อะไรเพิ่มเติมค่ะ ฝากติดตามช่อง ห้าสองเจ็ด Talk นี้ไว้ด้วยนะคะ หรือถ้าใครอยากรู้เรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาใต้โพสต์ได้เลยค่ะ เดี๋ยวพี่แอนจะได้หาเรื่องราวที่น่าสนใจมานำเสนอต่อไปค่ะ
สร้างสร้างแบรนด์คือทางรอด นี่คืออีบุ๊กเจ็ดเคล็ดลับการสร้างแบรนด์ให้ประสบความสำเร็จทำได้ด้วยตัวเอง ไม่แพง ไม่เข้าใจถามได้ทำตามขั้นตอนในหนังสือ เราจะได้แบรนด์ที่เป็นของตัวเองที่พร้อมจะแข่งขันอย่างยั่งยืน พิเศษ คอร์สการสร้างแบรนด์อย่างจริงจัง Branding หนึ่งศูนย์หนึ่ง plus สูตรสำเร็จในการสร้างแบรนด์และทำ brand book สนใจ inbox ได้เลยนะคะ
ฝากสนับสนุนช่องเราด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่แอนและทีมงานด้วยนะคะ